สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิติวาเจ้าเก่านะ กลับมากับเกม Internet Cafe Simulator 2 ใน part ที่ 5 แล้วนะครับผมนะ ใน part ที่แล้วเราสร้างห้องน้ำนะครับ เราจ้างน้องสาว maid นะครับ ขยายห้องนะครับผมติดแอร์นะครับผมแล้วก็มี VR แล้วนะครับ รอบนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ ก็หลังจากที่เรามีข้าวมีอะไรแล้วนะครับ ผมคิดว่าเราควรจ้างพ่อครัวเพิ่มนะครับ แล้วก็ภารกิจของลุง เราต้องหาเงิน 25,000 ให้ลุงให้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ 7,300 นั่นเองนะครับ อุ้ยยิงอะไรกันนะ <laughs> โอเค เราจะมาหาเงินกันนะครับ วิ่งออกไปเลยเหรอ เอาละครับผมตอนนี้เราเกิดบั๊กที่คนในร้านมาเล่นเกมเราฟรีครับผมดูนะ เดินออกไปไม่จ่ายตังค์บริการก็ไม่เตะด้วยนะ ช่วงนี้เขาเรียกช่วงลดแลกแจกแถมให้กับลูกค้าไปแล้วกันนะครับแม่สาวคนนี้เล่นฟรีไปเลยนะจ๊ะ เราจะพูดถึงนะฮะสิ่งที่เราต้องทำกันก็คือ ภารกิจของลุงนะลุงไรบ้านเขาบอกว่าให้ทำอะไร ให้เราหาเงิน 25,000 ให้ได้นะครับผมนะ แล้วก็เขาจะเอาของพิเศษมาให้เรานั่นเองครับเป็นเครื่องมือสุดไฮเทคนั่นเองฮะซึ่งตอนนี้เรามีงบประมาณที่ยังเป็นบั๊กอยู่นะฮะ อยู่ที่ 7,300 นะครับ ผมคิดว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำได้ก็คือ ขุดบิตคอยน์นะครับผมการขุดบิตคอยน์นั่นคืออะไรนะก็คือนี่ครับผมเมื่อจ่ายบิลก่อนนะครับ จ่ายบิลแป๊บนะครับถ้าเกิดเราจ่ายหมดนี้ เหลือ 5,600 เฮ้ย 5,900 นะครับ นะ ก็ขุดบิตคอยน์เมื่อเราได้บิตเขาเรียกได้เครื่องขุดมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถขุดเหรียญที่ชื่อว่าบิตคอยน์หรือ BTC นะครับซึ่งเราขุดได้ประมาณ1เหรียญเนี่ยถ้าเกิดเราขุดได้1เหรียญเราก็ได้เงิน 26,000 เลยทีเดียวนะครับซึ่งกำลังการขุดเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าแล้วแต่เราซื้อได้มาขนาดไหนนะครับแต่ผมคิดว่างบขนาดเนี้ย 5,000 เนี่ยผมว่าไม่พอ ผมขอเอาถอนเงินจากอีเทเรียมที่ผม ฝากเอาไว้ถอนมาสัก2เหรียญ2เหรียญโอเคได้ 8,000 ผมว่าน่าจะใช้ได้นะเดี๋ยวเราจะไปซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์กันนะครับผมนะบริเวณ นี้นะบริเวณ BTC Mining เอ้ย Miner เนี่ยครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ทางตรงไปนี้ แล้วก็เลี้ยวนี้ตรงเข้าซอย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 อาหารเหนือเลยนะฮะเข้าซอย นี่ครับ เราจะมาซื้อนะมีเครื่องขุดบิตคอยน์2แบบคือเป็นตัวสำเร็จเลยนะครับมีแบบนี้3เครื่องนะครับ แล้วก็เครื่องที่เราต้องประกอบเอาการ์ดจอใส่เข้าไปนะครับ1อันนะครับ Rig Case for Mining นะครับแล้วก็ BTC Miner นะครับเราซื้อหมดเลยเราจะเหมานะครับผมเครื่องหนึ่ง99เหรียญ999เหรียญกดเลยครับซื้อ1เครื่อง ยัดเข้ากระเป๋า นะซื้ออีก1เครื่อง ยัดเข้ากระเป๋า ซื้ออีกหนึ่งเครื่อง ยัดเข้ากระเป๋านะครับ หูนะ แล้วก็ซื้อเครื่องขุด1อันนะวันนี้เหมาร้านนะครับ การ์ดจอ500 บาทนะ500 เหรียญดอลลาร์สหรัฐซื้อ นะซื้อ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 เหมาครับเจ๊ นะเจ๊ยิ้มเลยบอกว่าคุณนี้กูขายของหมดแล้วกูกลับบ้านได้ จัดไปดิเจ๊ เรียบร้อยครับเจ๊หมดร้านแล้วนะฮะ เมื่อเราขุดเขาเรียกว่าเราซื้อหมดร้านแล้วเรากลับนะฮะโอ้โหวันนี้เจ๊ยิ้มเลยอะ แบบว่าขายของหมดเร็วนะฮะโอเคกลับร้านกันดีกว่าเราไปประกอบกันดีกว่า เฮ้ยคนอื่นมาซื้อไม่ได้นะผมเหมาหมดแล้วนะ โอเค กลับร้านเราเฮ้ยโอ้เจ้าแพนด้านี่หมดเวลางานเขาแล้วครับผมเขาก็เลยกลับบ้านนะครับเจ้ามัสคอตของร้านเรานะครับ ผมก็งงว่าแพนด้ามันเป็นมัสคอตของร้านได้ยังไงเนาะมันเข้ากันตรงไหนวะนะ โอเคเราไม่สนใจฮะตอนนี้เราจะมาวางเครื่อง mining นะของเรานะวางไว้ตรงบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้โอเค ไหนข้างหน้าข้างหลังวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแฮะ วางตรงนี้แล้วกัน3เครื่อง โอเค นะ ซึ่งถ้าเกิดเรามี skill ในการ up ในการขุดนะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากครับมันจะขุดได้เยอะขุดได้เร็วนะครับ นะโอ้โหโอเค เมื่อเรา up เรียบร้อยแล้วฮะเราก็ทำการเอาเครื่อง ขุดมาวางไว้นะครับ เครื่องขุดวางตรงนี้เลย นะ เสร็จแล้วเอาการ์ดจอ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใครที่เคยขุดบิตคอยน์หรือเคยเห็นนะก็จะเครื่องประมาณนี้นะครับ โอเค เราต้องมาใส่โค้ดตรงนี้ครับผมว่าเป็นโค้ดอะไรนะฮะ ดูกำลังขุดฮะ 75.3 มิลลิเฮิรตซ์หรือ ผมอ่านไม่ถูกนะครับผมกำลังขุดพวกนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เรื่องบิตคอยน์เท่าไหร่นะฮะ อันนี้ครับกำลังขุดเยอะกว่ากินไฟน้อยกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันฮะเราต้องมาดูที่คอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับแล้วก็ไปที่ miner นะครับ ทำการเอากรอกตัวเลขครับผมนะ โค้ดตัวเลขของเราคือ SDY 57L นะครับ SDY 57L โอเค เราก็เอาไปใส่ในเครื่องนะครับ SDY 57L นะฮะ S D Y 57 L Start ป้าบนะฮะกำลังขุดแล้วครับผมนะ เสร็จแล้วเครื่องนี้เหมือนกันฮะ เปิดเลย มีกี่เครื่องก็เปิด มีกี่เครื่องก็เปิด เมื่อ เราเริ่มขุดแล้วเนี่ย มันก็จะเข้ามาที่นี่ครับ นี่เริ่มขุดแล้วเริ่มขุดแล้ว ตรงนี้พอเริ่มขุดแล้วฮะ มันก็จะเข้ามาที่ คริปโตครับผมนะ ตรงนี้เริ่มขึ้นแล้วฮะ ถ้าเกิดเต็ม1เหรียญเมื่อไหร่ขายเราก็ได้เลย โอ้โห 26,000นั่นเนาะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปกดนอนที่บ้านก่อนนะ มันจะหมด มันจะตายแล้ว โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาจ้างพ่อครัวในการทำอาหารวันพรุ่งนี้ โอ้ ตอนนี้ลูกกับเมียกลับมาบ้านแล้วครับผม ลูกทำงานหนักนะฮะ ก็เอาเงินลูกมานะครับ เสร็จแล้วมาถามเมียได้เมียที่รักได้เงินเท่าไหร่ โอ้ ขนาดนี้เหรอ โอเค เอามา เราให้เขาเลิกทำงานดีกว่านะ ลูกเลิกทำงานได้แล้วนะ ไปขอทานอะไรไม่ดีเนี่ย โอเค มาเติมอาหารให้เขาก่อน เดี๋ยวความสุขเขาจะหมดไป นอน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  อ้าว ตื่นเรียบร้อยจ้า วันนี้อยู่บ้านกันนะจ๊ะ ไม่ต้องไปทำงานกันนะจ๊ะ โอเค เอาละเอาละเรากลับไปดูที่ร้านของเราดีกว่า แวะก่อน แวะก่อนหวัดดีแม่สาว โอ้โห ใช้เครื่องคอมแรงๆด้วยนะเนี่ย โอ้ แม่สาว TikTok ของเรานะฮะ อยากเต้นกับเธอเหลือเกิน อ้าวหวัดดีเจ้าหมีมาทำงานแล้วล่ะ โอ้โห เซิร์งกับติ๊บใหญ่เลยโย โย เต้นโชว์ เต้นโชว์ โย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  โอเค นะ ลูกค้ามาแล้วครับ เอ้า พี่ดอม ยังไงครับ พี่จะเล่นไม่เล่น นะ พี่จะเล่นไม่เล่น เรามาดูที่ครูบิตคอยของเราดีกว่าครับ เอาลืมตั้ง approve auto approve ไป อ๋อ ก็ว่าทำไมพี่ดอมผมไม่เล่น เราลืมตั้ง auto approve นะครับ เนื่องจากว่าตะกี้มัน bug นะฮะ แล้วมีลูกค้าออเดอร์ขนมปัง ออเดอร์ขนมปัง maid ออเดอร์ขนมปัง ขนมปังไปฮะ ขนมปัง0 บาทเหรอ ขนมปัง0 บาท แต่เราได้ใจลูกค้าไง อ๋อ อันนี้อะไร ขนม อ๋อ ขนม10 บาทนะครับ พี่ดอมเล่นเสร็จปุ๊บทิ้งบุหรี่เลยนะพี่นะ โอเค เรามาดูที่ผมบอกว่าขุดบิตคอยกันดีกว่าครับ นะ เป็นยังไงบ้างครับ ได้1เหรียญไหมฮะ ถึงเหรียญไหมฮะ เมื่อคืน ได้2กว่านะ เราก็จะมาดูกันฮะว่า วันนี้ เราจะขุดได้ขนาดไหนนะฮะ ถ้าเกิดเราขายตอนนี้ ตอนนี้เราขายได้เท่ากับ506หรือ600ดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งยังไม่คุ้มที่เราจะขุดจะขายตอนนี้ เดี๋ยวรอขุดให้มันได้เยอะกว่านี้ก่อนนะให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก่อนค่อยขายนะครับ เราก็เอาเงินจากการเปิดร้านเน็ตไปแล้วกันนะตอนนี้มีอยู่ 3,200 นะครับ 3,200 เมื่อกี้ผมบอกว่าจะจ้างพ่อครัว ผมจะจ้างพ่อครัวอีก4วันใช้200โอเคจัดไปครับเราจะได้มีเมนูแปลกๆให้ลูกค้าได้กินกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้ นะคาโบนาร่านะครับผมข้าวผัดแหนมไข่เจียวหมูสับอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ครับแต่ส่วนใหญ่ครับคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตในบ้านเราก็จะกินข้าวไข่เจียวนะครับผมตามร้านเน็ตนะฮะกินข้าวไข่เจียวกินมาม่าถ้วยนะครับนั่งกินหน้าโต๊ะเลยฮะหน้าโต๊ะคอมเอาโอเค นะครับ นะที่ผมเคยเห็นนะเขาจะมากินนั่งหน้าโต๊ะคอมอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ พี่ นะ ดูหนังโป๊แต่เช้าเลยนะ อีกแล้วนะเรานะ โอเค ถ้าเกิดสังเกตดีๆครับโต๊ะคอมจะหายไปโต๊ะหนึ่งนะเนื่องจากว่าผมคิดว่า เราจะเปลี่ยนนะครับโต๊ะคอมนั้นให้เป็นโต๊ะแบบใหม่นั่นเองครับโอ้ยสาวเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะเฮ้ยเราเสีย5 บาทดีกว่า เรากิน ช็อกโกแลตนะฮะช็อกโกแลตเบอร์2นะครับ เมื่อกี้เราไปกินร้านเจ๊10 บาทใช่ไหม10 บาทนี่เรากินแบบ ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่เลยนี่เรากินของเราดีกว่าซื้อ10 บาท อร่อยเหมือนกันนะครับนี่เป็นไงแป๊บเดียวเต็ม เยอะกว่าด้วยนะคุ้มกว่าช่วงนี้ลูกค้าเข้าห้องน้ำบ่อยจังนะไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเข้าพร้อมกันนะครับ แม่โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด เข้าแล้วก็ออกเก็บโอ้โห พี่ กดหน่อยเถอะเอ้า โอ้ ใครมาขี้ มันไปขี้ไว้ใต้อ่างวะ กดหน่อยกดหน่อย โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวใครกำลังกินข้าวอยู่ต้องขออภัยนะครับ ไม่ไหวจริง เดี๋ยวเราไปเอาไม้ถูพื้นมาถู ทำไมทำกันอย่างนี้นะ โอเคเก็บตังค์เก็บตังค์ ไม่ขี้แบบเลี่ยราดเลี่ยราดกันอย่างนี้นะ ดีนะไม่ขี้บนนัดอ่างน้ำนะ ปิดประตูปิดประตู ใช้ได้ ทิ้งไม้กวาดตรงนี้ครับ มีลูกค้าสั่งข้าวไหมเนี่ย นะ เชฟมายืนมีคนสั่งข้าวไหม ลูกค้ายังไม่เยอะขนาดนั้นนะ เรามาดูฮะว่าตอนนี้ร้านเรามีกี่ดาวนะครับเราต้องดูถ้าเกิดดาวยิ่งเยอะนะครับคนก็ยิ่งมาร้านเราเยอะนะตอนนี้เรา 2.5 แล้วนะครับ เราต้องได้4ดาวขึ้นตอนนี้เรามี3ดาวถ้าส่วนใหญ่นะตอนนี้เรามี3ดาว4ดาวและ5ดาวนะเพราะฉะนั้น เราควรให้4ดาวกับ5ดาวเยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างโต๊ะอีกโต๊ะหนึ่งนะ นี่ลูกค้าบอกว่า if more beautiful girl come นะฮะก็ บอกว่าร้านเรามีสาวสวยนะ ก็เลยมาจัดไปนี่มีคนสั่งอาหารแล้ว พ่อครัวทำพ่อครัวทำเร็ว พ่อครัวทำเร็วมีคนสั่งอาหารแล้ว พ่อครัวทำเร็ว หรือว่าเอาไปเสิร์ฟแล้วเหรอโอ้เสิร์ฟเร็วแท้นะนี่เมนู4เมนู4พ่อครัวทำนี่ มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟเมนู4เมนู4ไม่เมนู4มันขาย10 บาทเองวะ คิดว่าเนี่ย ดู food เด้ โอ้ยเมนูต้นทุน5 บาทนะก็เลยเอาไปขาย10 บาท ทุกอย่าง5 บาทหมดเลยโอ้โห ยกเว้นกาแฟกับ ขนมปังนะ0 บาทนะเป็นบริการฟรีเอาละครับเรามาดูผลประกอบการที่เราเล่นเกม อันนี้แล้วเราเปิดบอทกันดีกว่าครับ Warcry Classic นะครับสิ่งที่ผมได้มาคือตอนนี้ฮะมีชิ้นส่วนออกนะฮะแล้วก็ของต่างๆฮะเอามาขาย300กว่า ตอนนี้เท่ากับว่าผมมีอยู่ 6,500 เหรียญนะครับ 6,500 เหรียญในเกมนะฮะเราก็จะเอา 6,500 เหรียญในเกมนั้นไปขายนะครับ นี่ Warcry นี่เสร็จแล้วก็ กดทั้งหมดไปนะครับ เรามีเท่าไหร่กดเท่านั้น ก็ได้มาทั้งหมด 6,500 เหรียญนะครับ เท่ากับว่าเราได้ทั้งหมด 650 เหรียญก็ถือว่าไม่แพง โอเคฮะเรามาตรงนี้ฮะ เราต้องมาหาคนชื่อ Casey Player 01 นะครับ โอ้คนนี้ Casey Player 01 อันนี้คนนี้ชื่ออะไร คนนี้ Casey Player 00 นะครับ แล้วก็คนนี้ Casey เฮ้ย Casey Player 01 เหมือนกัน Crazy Player 01 มันมี2คนอ่ะ คนนี้ Crazy Player 01 Crazy Player Player ว่ะเฮ้ยเราคุยกับ Player หรือ Player เราไปดูก่อนดิ เอ้ยไม่ได้นะเดี๋ยวเราแลกเปลี่ยนผิดนี่แย่เลยนะ Crazy Player ครับไม่ใช่ Player โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ไปหา Player คนชื่อ Crazy Player 01 นะครับ เพื่อทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับโอเค เรียบร้อยครับเราก็ได้เงินมาครับผมนี่เป็นการเทรดในเกมนะครับซึ่งก็เหมือนที่เราแบบ เวลาเทรดเงินจริงๆในเกมนะเทรดของในเกมเสร็จปุ๊บก็ได้เงินจริงมาอะไรเงี้ย ก็เป็นอีกช่องทางนึงในการหาเงินสำหรับเกมนี้ครับผมแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเรามีเงินระดับหนึ่งเราสามารถเปิดร้านเนี่ยมันก็ คุ้มกว่านะ เฮ้ยมีคนหนีไปได้ การ์ดทำไม จะเผาอย่างนี้ การ์ดโอ้โหคนนี้สาวสวยด้วยสาวสวยด้วยสาวสวยด้วยโมกเอาไว้โบกเอาให้โอ้โหหน้าคว่ำเลยทีเดียว รู้สึกกาดจะลวนนะครับผมวิ่งวนไปวิ่งวนมาครับไม่รู้เป็นอะไรนะกาดของเราวันนี้ นะ น่าจะไม่สบายนะครับ โอเค เอาล่ะเราว่าผมว่าปิดร้านสักแป๊บหนึ่งดีกว่านะครับปิดเกมก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะฮะเนื่องจากตอนนี้เป็นเวลาตี 3นะครับปิดร้านปิดร้านปิดร้านใครเล่นอยู่ออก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  หลังจากที่ผมเล่นไปสักพักหนึ่งนะผมก็ทำการเอาโต๊ะคอมมาใหม่ครับผมชุดแบบว่าอลังการงานสร้างเลยทีเดียวนะแค่นั้นยังไม่พอครับผมเอาซื้อชุดขุดบิตคอยมาอีก2ชุดนะครับ ซึ่งมันจะขุดได้เร็วยิ่งขึ้นนะแต่ว่าผมคิดว่า ร้านผมมันเริ่มแคบแล้วผมคิดว่าจะต่อ เครื่อง VR เครื่องหนึ่ง เลยคิดว่าจะขยายร้านก่อนนะขยายร้านขยายร้านนะครับนี่มาตรงนี้ครับอัปเกรด กด stair นะครับผมหรือว่า upstair หรือว่าบันไดนั่นเองครับ นะมา โอ้ตรงนี้โล่งเลย ตรงนี้เป็นที่ขุดบิตคอยตรงนี้โล่งเลย เดี๋ยวเราย้ายโต๊ะ VR มาไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ ย้ายโต๊ะ VR มาไว้แถวนี้นะครับ แล้วก็เอาเครื่องคอมมาอีกเครื่องหนึ่งสองเครื่องนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนี้มีอะไรครับยังตันอยู่นะฮะ เราค่อยเอามาซื้อที่หลังนะครับตอนนี้เราแค่ขยายพื้นที่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ โหพี่เล่นนานจังอะ ผมจะย้ายเครื่องอะพี่ พี่เล่นเพลินเลยนะ เราดูครับว่าเขาเล่นนานขนาดไหนครับเราดูที่เครื่อง VR โอ้ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว คนนี้เหมาซื้อ3ชั่วโมงครับนะ3ชั่วโมงน่าจะประมาณ600กว่านะ คนนี้30นาทีมันมีบอกอยู่ว่าเขาซื้อเวลาเท่าไหร่นะ ดูครับ VR ใกล้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวรอย้ายเครื่อง เอาใครทำไฟตก เรียบร้อยครับนะจ่ายครับ600กว่าโอเคเราจะย้ายเครื่อง VR กันนะฮะ VR มีโต๊ะคอมกับโต๊ะ VR ครับเราต้องวางตรงนี้บริเวณนี้ครับ เสร็จแล้วก็เอาเคสมาวางไว้ โชว์เลยโชว์ ความใส นะโชว์ความสวย นี่ เสร็จแล้ว ก็เอา ตัว VR วาง เอาจอยวาง เราจอย2อันวางนี้เลยดีกว่า วางคู่วางคู่ เครื่องนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราซื้ออีกเครื่องหนึ่งนะครับ VR เครื่องหนึ่ง สั่งที่ซาเมซอน VR อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เราซื้อ 1,500 แล้วเราซื้อ เรา มาอีกเครื่องหนึ่งนะ แล้วก็จอย 980 500 โอ้ นี่ จอย 800 นะครับ จอย 1,000 โกลเด้นเลย มา 2 อัน แล้วก็โต๊ะ VR ระดับสูงสุด ก็คือโต๊ะมังกรนั่นเองครับ เราเปลี่ยนเป็นโต๊ะมังกรนี่แหละนะ แล้วก็เอา เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ 1 เครื่องนะครับซูเปอร์ไปเลย ทั้งหมดราคา 6,400 นะครับ เรามีอยู่10,000 กว่า จัดไป นะ รออูดมาส่งครับ <laughs> เรามาดูกันฮะว่าบิตคอยเนี่ยไปถึงไหนแล้วฮะ บิตคอยโอ้ตอนนี้ 0.4 นะครับผม ความฝันของเราอีกไม่ไกลฮะ ตอนนี้ มีค่ากัน 10,000 นะครับ นะอู้หู นะ ปล่อยกดไปเรื่อยครับ ระหว่างนี้ฮะเราก็ไปหาอะไรกินครับ โดยการกด ปุ่ม กินอะไรดีนะ กินช็อกโกแลตเบอร์2นะ เอ้ย เบอร์2ไม่ใช่ ล้าง เบอร์2โอเค ออกมากิน เบอร์2ออกมา กิน แม่อูดส่งเรียบร้อยแล้ว มา เราไปหยิบของกันดีกว่า เฮ้ย ติดเท่าไหร่ติด73มา วู้ฮู้ โต๊ะเอาเราไปวางอยู่ใกล้ๆกันให้เขาเล่นตีกันเองเลยฮะ อย่างเงี้ย เหมือนแบบว่าเราชนกันเฮ้ยโอ้พี่ประสานร่างกันเหรอ ออกไปโดนเตะนะพี่นะ พี่ไม่ยอมจ่ายตังค์ก่อนนะ หน้าทีมงอย เอาล่ะฮะ เราเครื่องคอมไปวาง โชว์ไส้ในเหมือนเดิมครับ แต่รอบนี้จอยของเราเป็นสีทองนะระวังนี้เลยจอยสีทอง สีทอง โอเค เราได้2เครื่องแล้วนะครับ แล้วก็ได้คอมอีกเครื่องหนึ่งเฮ้ยไฟหลุดไฟหลุดไฟหลุด ใช้ได้ใช้ได้นะครับ เงินเรามีอยู่เท่าไหร่ เงินเรามีอยู่ 6,700 น่าได้คอมอีกเซตแล้วป่ะ 6,700 ได้คอมเซตหนึ่งไหมเรามาดูกัน มาที่เคส CPU ครับ นะ แล้วก็มาที่เก้าอี้ Gaming Chair Gaming Chair เราสีฟ้านะครับ คีย์บอร์ดเราเอา Gamer Pro Keyboard นะ จอ Pro Gaming Monitor นะครับ เมาส์ เป็น Gamer X Mouse นะครับ แผ่นรองเมาส์ล่ะ เอาแบบหนึ่งอันนะครับ แล้วโต๊ะ เราเอาโต๊ะ โต๊ะเขียวดีกว่านะ โต๊ะเขียว นะครับ หมดแล้ว นะ7ชิ้นทั้งหมดเท่าไหร่ 7,600 นะเมื่อกี้ได้เงินลูกค้าพอดีนะครับ รออูดมาส่งนะ ได้โต๊ะคอมอีกเซตหนึ่งนะครับ โอ้เราก็ยังแบบ แป๊บเดียวได้ 1,300 แล้วนะมีกินมีใช้ หลังจากที่เราทำการขุดบิตคอยนะครับผม ครบแล้วนะฮะดูเรามาดูฮะแหมแล้วนี่รอลิงกระดกลิ้นด้วยนะฮะ <laughs> กำลังขุดบิตคอยผมอยู่ที่เท่าไหร่เรามาดูกัน กำลังขุดบิตคอยผมอยู่ที่ 1,900 นะครับ นะโหดมากนะ เรามาดูฮะผมได้กี่เหรียญแล้วตอนนี้บิตคอย ตอนนี้ราคามันลงนะโอ้โหตอนแรกมัน 26,000 25,000 นะแต่ตอนนี้ราคามันลงแต่ผมมีเหรียญอยู่นะมีเหรียญอยู่ 1.5 ถ้าเกิดผมขายหมดเลยนะครับ ผมจะได้ 34,000โอ้โห ขายดีครับป้าบผมเท่ากับผมมี 72,000 นะตอนนี้มี 72,000 นะครับแล้วก็เอาไปทำภารกิจกับลุงนะฮะ ลุง ลุงอยู่ไหน ลุงไร้บ้านลุงโฮโบฮะลุงโฮโบไหนลุงโฮโบ ลุงโฮโบอยู่นี่ครับผมเราจะเอาเงินไปให้ลุง 25,000 ลุง เงินพร้อมแล้วเนี่ย จัดไปลุง โอเคบอกลุงบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้นะมาคุยกับอ้วใหม่นะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปเอาเงินไปทำ ประกอบ reactor ก่อนนะไม่มี <laughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรากลับไปนอนก่อนตื่นมาลุงน่าจะเอาของมาให้นะฮะ ตอนนี้ร้านเราก็โอเคแล้วผมคิดว่าหลายๆอย่างก็โอเคแล้วนะสาวเสิร์ฟนี่ก็ทำงานได้ดีเยี่ยมเลยนะฮะพ่อครัวทำงานได้ดีมากนะฮะน้องบอทนะก็เก็บกวาดได้สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ เอาโหอุปกรณ์ต่างๆภายในห้องภายในร้านครับผมแหมมีไฟนีออนสีเขียวนะครับแล้วก็คนก็ยังเล่นเกมแน่นร้านอยู่นะครับบางวันนะบางทีคนวิ่งกันมาเต็มเลยฮะเต็มเพื่อมาแย่งกันเล่นเกมนะครับโอ้โห เดี๋ยวอนาคตฮะผมจะขึ้นไปทำชั้น2นะครับผมคิดว่าจะทำเป็นโซน arcade เกมตู้นะโอเค ส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับแม่ห้องน้ำเป็นยังไงบ้างเนี่ย อุ้ย ทำไมคนมาขี้ไปข้างนอกล่ะ เฮ้ยแล้วห้องน้ำอ่ะ โอเคห้องนี้กดไป ห้องนี้อ่ะอุ้ย ห้องนี้ขี้ต่อยอดอ่ะ กี่ก้อนอ่ะ1 2 3 3ก้อน โอ้โห ทำไมไม่กดกันวะ อันนี้อ่ะมีไหม ไม่มีโอเค เดี๋ยวเราเอาไม้ถูพื้นมาทำความสะอาดก่อนนะโอ้โห อุบาทชาติชั่วจริงเลย ใครมาขี้ไปตรงพื้นเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว จะบอกว่าตอนนี้นะผมอัพ status ทุกอย่างเต็มหมดแล้วนะฮะ ไม่ได้โกงด้วยนะ คือแบบว่ามันตอนนี้เล่นไปเรื่อยจนแบบว่ามันอัพเองมันไม่มีอะไรให้อัพแล้วครับ มันคือดูวิ่งเร็วปื๊ดเลยฮะ คนที่เป็น motion sick นะครับ อาจจะปวดหัวมึนหัวได้นะครับ โอ้โห แต่ผมคิดว่าในเกมนี้ยังมีอะไรให้เราเล่นอีกมากมายนะครับผม แต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันในโอกาสหน้าครับผม บ๊ายบาย